สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพุธ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นทุนของบริษัทเทสลาเพิ่มค่า ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด หลังจากเพิ่มขึ้นมากถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างรอบการซื้อขายดังกล่าว อาร์ โอ ซี กำลังส่งสัญญาณซื้อ ราคาหยวนดอลลาร์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี กำลังส่งสัญญาณขาย ดอลลาร์ลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี กำลังส่งสัญญาณขาย หุ้นออสซี่ดอลลาร์สองรายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ ยู โอ ให้สัญญาณซื้อซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา เจมินายได้เปิดเผยการปรับลดพนักงานลง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งเป็นความเจ็บปวดหลักในการลดจำนวนพนักงานเป็นรอบที่สามภายในเวลาไม่ถึงปี แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตมีพนักงาน หนึ่งพัน คน ณ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง โดยบอกว่ามีพนักงานประมาณ หนึ่งร้อย คนที่จะต้องตกงาน และก่อนหน้านี้บริษัทได้ทำการเลิกจ้างพนักงาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม และมีการเลิกจ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้า เกาหลีใต้วางแผนที่จะยกเลิกกฎระเบียบหลายข้อในตลาดหุ้นท้องถิ่นภายในปีนี้เพื่อให้การลงทุนง่ายขึ้นสำหรับนักลงทุนต่างชาติ หน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินออกมากล่าวถึงความพยายามที่จะดึงเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดให้มากขึ้น ญี่ปุ่นปรับเพิ่มประมาณการอัตราดอกเบี้ยระยะยาวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในประมาณทางการเงินประจำปี สอง ครั้งที่ออกในสัปดาห์นี้ หลังจากธนาคารกลางได้ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีเคลื่อนไหวได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงสินเชื่อที่อยู่อาศัย เอ็ม บี เอ ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสอง นาฬิกา การเปลี่ยนแปลงหุ้นน้ำมัน อี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที การประมูลธนบัตร ห้า ปีของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบแปด นาฬิกา ดัชนีภองวัฏจักรธุรกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้า นาฬิกา ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้า นาฬิกา การลงทุนตราสารหนี้ต่างประเทศของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพุธ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน